ก็มาสปอยนิยายเรื่องสิงสาลาตายตอนต่อไปกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ดำเนินมาครึ่งเรื่องแล้ว เรารู้สึกว่ามันเริ่มจะไขปมไขคดีและเราก็พอจะเริ่มเดาทางออกแล้วว่าใครเป็นตัวร้ายแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง แต่เรามีความรู้สึกว่ามันต้องมีความพีคไปมากกว่านี้แน่ๆ แล้วความรักของเขาสองคนจะเป็นยังไงก็สามารถมาติดตามฟังสปอยได้นะคะ เราจะพยายามลงบ่อยๆแล้วกันนะคะ ถ้าช่วงไหนที่หายไปแสดงว่าช่วงนั้นงานหนักนะคะยังไงก็ฝากนิยายเรื่องนี้กันไว้ด้วย แล้วก็เรื่องอื่นๆกำลังจะตามมานะคะ ฝากรอกันด้วยนะคะ ถ้ามีเวลาเราจะลงบ่อยๆ ลงเยอะๆ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มสปอยตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้สิงหากับทูบกำลังจะกลับบ้าน แต่ก่อนจะกลับบ้านเขาแวะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันก่อน ระหว่างทางที่เขาขับรถไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทูบได้บอกกับสารวัตรว่าเขาเจอผีที่เคยเห็นที่บ้านคุณมีนด้วย สารวัตรเลยถามว่าเจอที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง ทูบก็เลยเล่าให้ฟังนะคะ ที่เขาเจอระหว่างทางเดิน แล้วเขาก็เล่าอีกว่าผีตัวนั้นยังพูดภาษาเขมรกับเขาด้วย เขามั่นใจว่าผีตนนี้ต้องเป็นผีบริวาร ไม่ใช่วิญญาณที่อยู่ในตุ๊กตาแน่นอน และเขามักจะเห็นผีตนนี้ตลอด ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน เขาเคยเจออยู่ที่โรงยิมหนึ่งครั้ง ที่วัดก็โดน ผีตัวเนี้ยจะตามไปทุกที่ เขาเลยคิดว่าต้องเป็นผีที่หมอผีส่งมาแน่ๆ เขาบอกกับสารวัตรไปแบบนี้สารวัตรก็ฟังแล้วก็เตือนทูบนะคะ ให้อยู่ใกล้ๆเขาไว้ กลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับทูบ และเราจะตัดไปตอนที่เขาไปเลือกซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันเลย โมเมนต์ตอนเลือกซื้อของคือน่ารักมากๆสารวัตรเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องการกินเลย ไม่สนใจราคา ไม่สนใจแบรนด์ อันไหนที่อยู่ใกล้มือเขาก็หยิบใส่รถเข็นหมดเลย ไม่ได้คำนึงถึงอะไรเลย แต่คนที่คำนึงรายละเอียดอ่อนก็คือทูบ ทูบก็จะคอยหยิบออกตลอด แล้วก็บอกกับสารวัตรตลอดว่า ยี่ห้อนี้ไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ใกล้จะหมดอายุแล้วพี่จะหยิบมาทำไม เขาก็คอยเตือนสิงหาจนสิงหารำคาญ เลยให้ทูบเป็นคนเลือกซื้อของเอาเอง ส่วนเขาก็เป็นคนเข็นรถให้ โมเมนต์น่ารักมากๆ และระหว่างที่เข็นรถกันไป ทูบนึกขึ้นได้ว่าเด็กที่ชื่อบอมบอยเขาถามสารวัตรเรื่องคดีของ4คนนั้น สารวัตรก็งงว่าเขาบอกตำรวจให้ทำงานให้เสร็จภายในเช้านั้น ตอนนี้ยังไม่เสร็จอีกหรอ เขาก็เลยโทรเข้าไปที่สน.นะคะ ก็มีจ่าคนหนึ่งรับถามเกี่ยวกับคดีเด็ก4คนนั้นว่าไปถึงไหนแล้ว คดียังไม่เสร็จอีกหรอ ใครเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ แต่ฝั่งนั้นก็บอกว่าที่สน.เกิดปัญหาเยอะมาก เดี๋ยวไฟดับเดี๋ยวสัญญาณไม่ดี เขาก็เลยยังทำคดีนี้ไม่เสร็จสักที สิงหาถามว่าแล้วเด็ก4คนนั้นเป็นยังไงอยู่ไหนกันบ้าง ตำรวจนายนั้นก็เลยบอกว่าเด็ก2คนอยู่ในห้องรับรอง อีกคนนึงไปเข้าห้องน้ำ อีกคนนึงอยู่ในห้องขัง แล้วเขาถามว่าแล้วเด็กอยู่ในห้องขังเป็นยังไงบ้าง คนที่อยู่ในห้องขังก็คือคนชื่อจำ คนที่อยู่ในเหตุการณ์คนสุดท้ายนะคะ จ่าคนนั้นเลยบอกว่าเด็กคนนี้มีท่าทีแปลกๆ อ้วกออกมาตลอดเวลาเลยครับ ผมเลยสอบสวนอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ไม่รู้จะเชิญหมอหรือพระมาก่อนดี ผมรู้สึกว่าเด็กคนนี้มีท่าทีแปลกๆ สิงหาถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะเขาจะไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ แต่พอตอนเนี้ยที่เขากำลังเผชิญอยู่กับเรื่องแบบนี้ เขาเลยเริ่มรู้สึกแปลกๆ เขาเลยถามไปว่าแล้วตอนนี้เด็กเป็นยังไงบ้าง เรียกหมอหรือยังหรือไม่ก็ไปเรียกเชมาดูก่อนแล้วดารินล่ะเขาเลยถามหาดารินนะคะจ่าคนนั้นเลยบอกว่าดารินกลับไปแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเรียกหมอเชมาดูให้สารวัตรเลยสั่งงานบอกให้จ่าทำเรื่องนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเขาจะโทรไปเช็คอีกทีนึงแล้วก็ให้เชเข้าไปดูอาการเด็กคนนั้นด้วยแล้วเขาก็กดวางสายนะคะแล้วพอวางสายจากจ๋าเสร็จก็หันมาเจอทูบที่กำลังยืนคุยอยู่กับผู้หญิงคนนึงแต่ผู้หญิงคนนั้นเดินหนีไปแล้วสารวัตรเดินไปถามทูบว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเป็นคนรู้จักหรอทูบก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะมาขอเบอร์สารวัตรสิงหาเลยถามว่าแล้วได้ให้ไปหรือเปล่าทูบก็ส่ายหน้าบอกว่าไม่ได้ให้ครับผมบอกไปว่าพี่คุยโทรศัพท์อยู่และผมก็ยังบอกอยู่ว่าพี่ดุมากด้วยเขาเลยไม่เซาซีแล้วก็เดินจากไปครับสารวัตรก็พยักหน้านะคะบอกว่าไม่เป็นไรแล้วเขาก็พากันไปจ่ายเงินแต่ทูบรู้สึกดีที่สารวัตรตอบแบบนี้เขากลัวว่าสารวัตรจะดุเขาที่ไม่ยอมให้เบอร์ผู้หญิงคนนั้นไปแต่ท่าทีของสารวัตรเหมือนโอเคกับสิ่งที่เขาทำเขาเลยรู้สึกดีแต่เขาไม่ได้บอกสารวัตรหมดนะคะคือก่อนหน้านี้ที่เขาปฏิเสธผู้หญิงคนนั้นไปเขาบอกกับผู้หญิงคนนั้นว่าสารวัตรติดธุระอยู่ฝั่งนั้นก็ชมสารวัตรเยอะมากๆนะคะว่าอุ้ยเท่จังเลยหุ่นดีมากทำไมเท่แบบนี้ทูบก็ตอบไปว่าใช่ครับเท่มากแถมใจดีมากด้วยแต่ก็ดุมากด้วยนะครับเขาก็บอกหญิงสาวคนนั้นไปแบบนี้แต่หญิงสาวคนนั้นอะตีความคำว่าดุของทูบแบบเปลี่ยนไปเขาคิดว่าทูบกับสารวัตรมี something กันผู้หญิงคนนั้นเลยขอโทษขอโพยบอกว่าขอโทษนะคะไม่รู้ว่าพี่สองคนมี something กันขอโทษที่เข้ามายุ่งกับแฟนพี่ด้วยนะคะแต่ทูบไม่ได้ปฏิเสธนะคะว่าเขาสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันเขาก็ปล่อยผู้หญิงคนนั้นเข้าใจผิดไปแต่เขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับสารวัตรนะคะหลังจากที่จ่ายของเสร็จเขาก็พากันกลับพอมาถึงบ้านสิ่งแรกที่ทูบทำก็คือเอาของเข้าไปจัดพอของจัดเก็บอะไรเสร็จเขาก็เดินมาหาสิงหาขอสิงหาขึ้นไปไหว้พระได้ไหมเขาถามสิงหาว่าสิงหามีหิ้งพระไหมสิงหาก็พยักหน้าและก็บอกที่อยู่ของหิ้งพระว่าอยู่ชั้น2อยู่ห้องขวามือนะทูบขออนุญาตสิงหาไปกราบไหว้หน่อยสิงหาก็พยักหน้าตอบรับบอกทูบไปว่าอยากทำอะไรก็ทำทูบก็ขึ้นไปยังห้องที่มีหิ้งพระเขาก็ไปกราบไหว้แล้วก็บอกกล่าวไปว่าตอนนี้มีของไม่ดีเข้ามาในบ้านมันเป็นสิ่งไม่ดีต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางด้วยหลังจากที่เขาสวดมนต์อะไรเสร็จก็ได้ยินเสียงดังปั้งสิงหาตกใจมากรีบขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเขาก็ถามทูบว่าเสียงอะไรเกิดอะไรขึ้นทูบก็ตอบไปว่าไม่มีอะไรครับสิงหาก็แปลกใจมันจะไม่มีอะไรได้ยังไงเขาได้ยินเสียงทูบเลยบอกไปว่าเขาบอกไปว่าเขาตุ๊กตาเสียกบาลมาด้วยก็เลยได้ยินเสียงนั้นครับสารวัตรก็พอจะเข้าใจสิ่งที่ทูบบอกนะคะหลังจากกราบไหว้เสร็จเขาก็พากันลงมาส่วนทูบก็ไปทำอาหารให้สารวัตรกินระหว่างที่เขาทำอาหารอยู่เนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเรียกชื่อเขาเรียกทูบทูบอยู่ 2-3 รอบเขารู้แหละว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีเพราะก่อนหน้าเนี่ยเขาบอกกับสิงหาว่าได้ยินเสียงอะไรหรือเสียงอะไรดังอ่ะห้ามทักห้ามท้วงแล้วก็เวลามีคนมาเรียกชื่อก็ห้ามขานรับด้วยเขาเพิ่งบอกกับสิงหาไปแบบนี้แต่ตอนเนี้ยเขากำลังได้ยินคนเรียกตัวเองเขาก็เดินไปตามเสียงว่าเสียงมันมาจากตรงไหนเขาได้ยินเหมือนเสียงมาจากหน้าบ้านเขากำลังจะเปิดม่านไปดูแต่ก็มีคนมาจับไหล่เขาก่อนนั่นก็คือสารวัตรสิงหามาบอกเขาว่าไหนบอกเขาว่าห้ามขานรับไงทูบเลยหันมามองสิงหา แล้วก็ถามสิงหาว่าได้ยินเหรอครับ สิงหาก็พยักหน้าบอกว่าได้ยิน ถ้าไม่ได้ยินเขาคงไม่ลงมาหรอก แล้วก็อย่าไปสนใจเลย เขาก็จับข้อมือทูบเดินเข้าไปในบ้านนะคะ ทูบก็แปลกใจว่าสิงหาได้ยินด้วยไม่ใช่แค่เขาได้ยินคนเดียว เริ่มรู้สึกว่าสิงหาอาจจะได้ยินเสียงแปลกๆ แล้วพอเขาเข้าไปในบ้าน ทูบเลยหาอาหารมาให้สิงหากิน เขาก็นั่งกินข้าวอะไรกัน หลังจากกินข้าวเสร็จสิงหาบอกกับทูบว่าให้ขึ้นไปนอนด้วยไม่ต้องนอนข้างล่างแล้ว ทูบก็แปลกใจ ปกติสิงหาให้เขานอนข้างล่าง ทำไมครั้งนี้เขาไปนอนด้วย สิงหาเลยบอกว่า หรือว่าอยากจะโดนเรียกชื่อทั้งคืนฮะ ขึ้นไปนอนตามที่เขาบอกไม่ต้องถามมาก เขาก็เดินขึ้นนำไปนะคะ ทูบก็ดีใจรีบหอบผ้าหอบผ่อนขึ้นไปข้างบนเลย พอขึ้นมาสิงหาก็ไล่ทูบไปอาบน้ำก่อน ส่วนตัวเขาก็มานอนทำงานบนเตียง หลังจากที่ทูบอาบน้ำเสร็จ ทูบก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปนอนตรงไหนดี เขาก็ยืนอยู่หน้าประตูนานมาก จนสิงหาถามว่าจะยืนอีกนานไหม เข้ามานอนด้วยกันสิ ทูบเลยถามกลับไปว่าจะให้เขานอนไหน สิงหาบอกว่านอนไหนก็นอนเถอะ อยากจะนอนในห้องน้ำก็นอน ทูบก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเขานอนข้างล่างเอง เพราะว่าห้องสิงหาเนี่ยไม่มีโซฟานะคะ แต่สิงหาบอกกับทูบว่านอนได้หรอไม่มีฟูกปูนะ ขึ้นมานอนด้วยกันดีๆสิ แต่ทูบไม่กล้านอนกับสิงหานะคะ เขาบอกว่าไม่เป็นไรอย่าเขานอนได้ สิงหาก็ไม่ได้ค้านอะไรก็ปล่อยไปนะคะ อยากจะนอนข้างล่างก็นอน ส่วนตัวเขาก็นั่งทำงานต่อ แต่สักพักนึงก็เห็นเหมือนทูบนั่งจ้องเขาอยู่ เขาเลยถามทูบว่าจะจ้องอีกนานไหมฮะ นอนไปได้แล้วอย่ากวนเขา พูดขอบคุณสารวัตรนะคะ เขารู้สึกขอบคุณสารวัตรมากๆ ถ้าไม่ได้สารวัตรเนี่ย เขาไม่รู้ว่าเขาจะโดนจับหรือว่าโดนเป็นแพะเหมือนคนนั้นหรือเปล่า เพราะว่าคนร้ายที่เขาไปเจอมาก็โดนจับเป็นแพะ ถ้าไม่ได้สารวัตรคนเนี้ยเขาคงจะโดนจับเป็นแพะโดนเข้าคุกติดคุกไปแล้ว คงไม่มีใครมาฟังเขาหรอก มีแต่สิงหาเท่านั้น เขาเลยขอบคุณสิงหาไป สิงหาเลยบอกว่าไม่ต้องขอบคุณเขาหรอก เขาไม่ใช่ตำรวจพวกนั้น เขาทำตามสิ่งถูกต้อง และเขาก็เลยบอกให้ทูบขึ้นมานอนกับเขา นี่เป็นคำสั่ง ทูบห้ามปฏิเสธ ทูบก็เลยได้ขึ้นมานอนกับสิงหา เขารู้สึกดีมากๆที่เขาได้นอนกับสิงหาครั้งนี้ ช่วงเวลาที่ผ่านมา เวลาเขานอนเขาต้องหวาดระแวง กลัวว่าผีจะหลอกเขาหรือเปล่า กลัวว่าตัวเองจะได้ตื่นมาหรือเปล่า เหมือนครั้งนี้เขาได้หลับลึก หลับฝันดีมากๆ นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีของเขาเลย เพราะว่าได้นอนข้างๆสิงหานะคะ และเราจะตัดไปฝั่งดารินบ้าง ตอนนี้ดารินฝันอีกแล้ว และในฝันเขา เขาโดนผีหลอกอีกแล้ว เป็นผีตนที่เขาเห็นอยู่ที่บ้านหลังนั้น หลังจากที่เขาหยิบตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นมา ตามหลอกหลอนเขาไม่เลิก แต่ครั้งนี้แปลกไป เขาเห็นศพทั้ง7ศพ และตัวเขาถูกจับมัดไว้อยู่ และผีตัวนั้นกำลังใกล้เข้ามาหน้าเขาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็แต่พูดกรอกหูเขาว่าวันพุธวันพุธวันพุธ จนเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา ตอนเนี้ยเขากลัวมากๆ มันเกิดอะไรขึ้นแต่สักพักหนึ่งก็ได้โทรศัพท์จากเชนะคะ เชโทรมาบอกให้เขาไปสอนอเดี๋ยวนี้ มีเรื่องให้ทำ แต่เขาบอกกับเชไปว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าไป เขาไปวัดก่อน เชก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงไม่ค่อยดีนะ แต่ดารินตอบไปว่าไม่เป็นไรหรอกเขาฝันร้ายเฉยๆ เดี๋ยวเขาเข้าวัดเสร็จเขาจะรีบไป และนี่ทำไมมาทำงานเช้าจัง เพราะตอนเนี้ยเชโทรมาเป็นเวลา6 โมงนะคะ เชเลยบอกว่าไม่ได้ทำงานเช้า แต่เขายังไม่ได้กลับบ้าน เขาอยู่ที่นี่มา1คืนแล้ว ดารินก็รับรู้บอกไปว่าอย่าเข้าไปนะ เขายังถามย้ำกับเชว่าเชยังทำคดีนี้อยู่หรอ ตัวเองก็โดนหลอก เขาก็โดนหลอก ยังกล้าทำคดีนี้อยู่หรอ แต่เชบอกไปว่าเขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะเจอกับอะไรหรือว่าจะโดนหลอกกี่ครั้ง แต่เขาก็ไม่กล้าปล่อยให้สิงหาทำคนเดียว แล้วถ้าสิงหาโดนหลอกจนเป็นอะไรไปล่ะ แต่ถ้าเขาไม่ทำแบบเนี้ยแล้วใครจะทำ เขาก็ให้เหตุผลกับดารินไป ส่วนดารินก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาจะเข้าไปช่วย แล้วเขาก็กดวางสายไป เราจะตัดมาฝั่งทูบบ้างนะคะ ตอนนี้ทูบก็ตื่นขึ้นมาในเวลาเช้าตรู่ ซึ่งปกติแล้วเขาเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้ว แล้วครั้งนี้พอเขาตื่นเช้าขึ้นมาและได้มองหน้าสิงหา มันก็รู้สึกดี เมื่อคืนเขานอนหลับฝันดีมากๆ และได้นอนเต็มอิ่มที่สุดตั้งแต่นอนมา และยิ่งได้มองหน้าสิงหายิ่งรู้สึกมีความสุข หลังจากที่เขาตื่นมาเขาพยายามทำทุกอย่างให้เบาที่สุด แล้วก็เดินลงมาทำอาหารเช้าให้กับสิงหาทาน ระหว่างที่เขาทำอาหารอยู่ สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดัง คนที่โทรมาหาเขาคือลุงชัย คนที่เคยดูแลเขาตอนที่เขาอยู่วัด ลุงชัยโทรมาหาเขาเพราะเห็นว่าเขาโทรหาหลายสาย เลยถามทูบว่าโทรหาเขามีอะไรหรือเปล่า ทูบก็เลยบอกจุดประสงค์ว่าโทรไปทำไม เขาอยากรู้ว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วหลวงพ่อเคยทำศพอยู่ศพหนึ่งและไม่เขาตามไปด้วย เขาอยากรู้ว่าหลวงพ่อไปทำศพที่ไหนและศพเป็นอะไรและศพเป็นอะไรตาย ลุงชัยก็นึกอยู่พักหนึ่งนะคะ เขาเลยตอบทูบไปว่าเท่าที่เขาจำได้มีทั้งหมด7ศพนะ แล้วก็ศพเป็นอะไรตายหรอ เขาก็นิ่งเงียบไปสักพักหนึ่งตอบทูบไปว่าอ๋อจำได้แล้ว ศพทั้ง7ศพตายเหมือนกันเลย ถูกเย็บที่ปากแล้วก็เย็บที่ตา เห็นคนในหมู่บ้านบอกว่าอาจจะเป็นพวกเล่นของหรือไม่ก็พวกบูชายัญอะไรแบบนี้แหละ แต่เขาไม่ค่อยแน่ใจนะ เพราะว่าหลวงพ่อไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาก็เลยถามไปต่อว่าแล้วศพนั้นเป็นยังไงบ้าง ทำพิธีแบบไหน เผาหรือฝัง ลุงชัยเลยเล่าให้ฟังว่าตอนแรกชาวบ้านบอกให้ฝัง เพราะว่าเป็นการตายไม่ดี แต่หลวงพ่อบอกให้เผา เพราะว่าเขาไม่อยากจะทิ้งศพไว้ กลัวมันจะเกิดสิ่งไม่ดีต่อหมู่บ้าน สุดท้ายก็เลยได้เผา แต่กว่าจะเผาได้นะ สวดเป็นวันเป็นคืนเลย สิงหาก็รับรู้นะคะ แล้วก็ถามลุงชัยไปว่า แล้วมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกไหม หลวงพ่อเคยทำศพอะไรทำนองนี้อีกไหม ลุงชัยก็บอกว่าไม่รู้สิเขาจำไม่ค่อยได้ แต่น่าจะไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าหลังจากนั้นมาหลวงพ่อก็อาพาธ แล้วก็ไม่ค่อยมีกิจที่ไหนด้วย เขาเลยถามลุงชัยให้ลุงชัยไปสืบว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกไหมในละแวกหมู่บ้านนั้น ลุงชัยก็รับปากนะคะ แล้วก็ถามไถ่กันเล็กน้อย แล้วก็กดวางสายไป หลังจากวางสายไปทูบก็คิดอยู่กับตัวเองนะคะ และหลังจากทำอาหารเสร็จเขาคิดว่าจะไปปลุกสารวัตรดีหรือว่าจะเอายังไงต่อดี เขาก็ยืนอยู่หน้าห้องนานมากจนสิงหาเปิดประตูออกมา ถามทูบว่าทำอะไรอยู่ ทูบก็ตอบกึกกักนะคะ บอกว่าตัวเองตั้งใจจะมาปลุกสิงหา แต่ไม่รู้ว่าจะปลุกดีหรือเปล่า สิงหาก็บอกว่าไม่ต้องแล้ว เขาก็พากันเดินลงมา แล้วก็นั่งกินข้าว หลังจากกินข้าวเสร็จเขาก็พากันไปที่สน.กำลังจะออกไป แต่ทูบบอกเขาว่าเขาขอไปเอาท้าวเวสสุวรรณไปด้วยได้ไหม เขารู้ว่าตอนนี้ที่สน.กำลังเกิดเรื่องวุ่นวายอยู่ เขาอยากจะเอาท้าวเวสสุวรรณไป เพื่อคุ้มครองคุณเชแล้วก็คุณดารินระหว่างทำงาน และก็รวมถึงคนอื่นๆที่อยู่ในสอนอด้วยสารวัตรก็พยักหน้ารับรู้นะคะ ก็บอกว่าให้ขึ้นไปหยิบเอา ส่วนตัวเขาก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อไปทำงาน เขาก็พากันขึ้นมายังชั้น2ส่วนตัวทูบก็ไปเชิญท้าวเวสสุวรรณมา ระหว่างที่เขาหยิบลงมา สายตาเขาดันเหลือบไปเห็นรูปรูปหนึ่งซึ่งมันเป็นรูปเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย2คน เขามั่นใจว่าผู้ชายเนี่ยต้องเป็นสารวัตรแน่ๆ แต่อีกคนนึงเขาไม่รู้ว่าเป็นใคร หลังจากที่เอามาเสร็จก็เห็นสารวัตรพอดี เขาเลยถามไปว่าเด็กผู้หญิงที่อยู่ในรูปเป็นใคร สารวัตรก็มีสีหน้าเปลี่ยนไป และก็ตอบไปว่าอย่ายุ่งอย่าถามมาก และทูบรู้สึกว่าน้ำเสียงและท่าทางของสารวัตรดูโกรธมากๆ เขาไม่เคยเห็นท่าทีแบบนี้ของสารวัตรเลย เขาเลยไม่รู้ว่าเขาดันไปถามเรื่องที่ไม่สมควรถามหรือเปล่า สารวัตรก็ไม่คุยกับเขาเลย ระหว่างนั่งรถไปสอนอคือตึงใส่เขามากจนเขาสัมผัสได้ เขาเลยไม่กล้าเข้าใกล้สารวัตร คือตอนไปถึงสอนอสารวัตรก็เดินเข้าไปโดยไม่มองเขาแม้แต่นิดเดียวเลย เขาก็เดินไปแบบเงียบๆ พอไปถึงสารวัตรก็ตรงไปหาเชเลย พอเข้าไปหาเชก็ถามว่าไปถึงไหนแล้ว เชก็สัมผัสได้ถึงน้ำเสียงเข้มๆนิ่งๆของสารวัตร รู้เลยว่าตอนนี้เพื่อนของเขากำลังโมโหและลมไม่ดีอยู่ เขาก็ไม่ได้สนใจบอกว่าเสร็จแล้วไปว่ามีอะไรคืบหน้าบ้าง แล้วก็มีใบผลชันสูตรเศษอาหารเอาไปอ่านได้เลย ส่วนผลแลบที่ให้เขาตรวจเมื่อวานยังไม่ออกอีก 2-3 วันถึงจะได้เรื่อง สิงหาก็โมโหต่อไปว่านี่ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยใช่ไหม เขาก็โมโหว่าเชไป เชเลยเงยหน้าขึ้นจากกล้องจุลทรรศน์หันไปมองเพื่อนตัวเองว่าทำไมมึงโมโหเนี่ยไปกินรังแตนรังผึ้งที่ไหนมา แล้วเด็กเห็นผีไปไหน ตอนนี้เชไม่เห็นทูบอยู่ในห้อง ปกติแล้วทูบจะตัวติดกับสารวัตรตลอด สารวัตรก็เลยตอบไปว่าอยู่หน้าห้องมั้งไม่รู้ เขาเลยถามสารวัตรว่าเป็นอะไรทะเลาะกับมันหรือไง แต่สารวัตรไม่ได้ตอบนะคะ เขาก็หันไปถามเรื่องงานกับเช ซึ่งผลก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ส่วนหนึ่ง ผลอาหารที่มึงให้กูตรวจกับอาหารที่อยู่ในกระเพาะของคนตาย มันใกล้เคียงกันแค่ 75% เพราะด้วยหลายปัจจัย ศพก็ตายมาหลายวันแล้วด้วย มีแค่2ศพที่พอจะเดาได้ว่าเป็นอาหารชนิดเดียวกัน แต่กูว่า 75% นี่ก็ถือว่ามากแล้วสารวัตรก็พยักหน้ารับรู้นะคะ แล้วเขาก็เลยถามว่าแล้วอีกฉบับหนึ่งล่ะคืออะไร เชเลยตอบว่าถ้ามึงอ่านแล้วมึงจะตกใจ ก็ผลดินที่มึงให้กูไปตรวจไง แต่มีเรื่องว้าวกว่านั้น ก่อนหน้านี้กูตรวจสอบหลักฐาน ดินที่ปนเปื้อนอยู่ในเชือกกับดินที่อยู่ในเสื้อผ้าของศพเป็นดินชนิดเดียวกันที่มึงให้กูตรวจสอบ แต่กูยังไม่ได้ตรวจสอบตุ๊กตานะ ถ้าตุ๊กตาเป็นดินชนิดเดียวกันหมด แสดงว่าคนร้ายเป็นไปได้ว่าจะเป็นเจ้าอาวาส เขาก็นิ่งไปเลย ไม่คิดว่าดินมาจากใกล้เคียงกันหมดขนาดนี้ และเชยังบอกอีกว่า และดินนี้มันเป็นดินเดียวกับที่ป่าช้าแห่งนั้น มันก็เลยเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันนะตอนนี้นะคะ และเราจะตัดไปฝั่งของทูบบ้าง ตอนนี้ทูบก็ไม่กล้าเข้าใกล้สารวัตรเลย เขาไม่กล้าแม้จะเข้าไปในห้องที่มีเชอยู่ เขาเลยรออยู่หน้าห้อง แต่ระหว่างที่เขารออยู่แต่เขาดันได้ยินเสียงเด็กสองคนคุยกันนั่นก็คือเด็กชื่อบอมที่เขาเคยเจอแล้วก็เด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไรเป็นเด็ก4คนที่ก่อเหตุครั้งนั้นเขาเลยเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาได้ยินว่าเด็ก4คนนั้นกำลังพูดถึงสถานการณ์เด็ก4คนนั้นกำลังพูดถึงจ้ำที่อยู่ในเรือนจำว่าจ้ำมีท่าทีแปลกๆเหมือนผีเข้าเลยและก็เพิ่งได้รู้ว่ามีเด็กคนหนึ่งกลับบ้านไปแล้วเพราะว่ามีผู้ปกครองมารับไปแล้วซึ่งเด็กชื่อบอมก็เข้ามาทักทายแล้วก็ขอบคุณที่ให้ตำรวจเข้ามาดูแลคดีเขาได้เร็วขนาดนี้แล้วก็พูดคุยกันเล็กน้อยนะคะสักพักเหมือนได้ยินเสียงคนกรีดร้องเขาเลยรีบพากันไปดูและเสียงนั้นมาจากห้องพยาบาลเขาเลยรีบเปิดประตูเข้าไปดูเขาเห็นผีผีตัวนั้นคือน่ากลัวมากเป็นผีผู้หญิงผมยาวดำน่ากลัวมากๆและตอนนี้กำลังจับหัวเด็กคนนั้นโขกไปที่กระจกอยู่ซึ่งตอนนี้หน้าตาของเด็กชื่อจำเนี่ยเลือดไหลอาบตัวเลยหัวแตกจมูกแตกปากกำลังจะฉีกอยู่เดี๋ยวก็ได้ยินเสียงเด็กคนนั้นท่องบทสวดอยู่และคำว่าวันอังคารวันอังคารก็เข้ามาในหูเขาถึงแม้ตอนนี้เขาจะกลัวมากๆแต่เขาไม่ช่วยเด็กคนนี้เด็กคนนี้จะต้องตายแน่ๆเขาเลยรีบเข้าไปช่วยแต่แล้วเขาก็ดันโดนเด็กคนนั้นบีบคอและผีตัวนั้นก็อาฆาตเขามากๆบอกเขาว่าอย่ามายุ่งจะกินอีกกูจะกินอีกและคนที่เข้ามาระงับสถานการณ์ได้ทันก็คือพระเอกของเรานั่นเอง สิงหาตกใจมากที่เห็นสภาพตอนนี้เขารีบเข้าไปดูทูบและเชก็เข้ามาดึงเด็กคนนั้นออกสารวัตรก็พยายามถามทูบว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรไหมเขาก็รีบอุ้มทูบไปที่ห้องพยาบาลและก็จับเด็กคนนั้นส่งโรงพยาบาลเพราะตอนนี้สภาพเด็กคนนั้นคือดูไม่ได้เลยก่อนที่จะส่งโรงพยาบาลเชก็เย็บปากเย็บแผลอะไรก่อนเพราะว่าตอนนี้เลือดไหลเยอะมากๆและตอนนี้ทูบก็อยู่ในห้องพยาบาลกับสิงหานะคะสิงหาก็ขอโทษที่ไม่ได้อยู่ใกล้ทูบแต่ทูบก็ขอโทษเหมือนกันขอโทษที่ถามสิ่งที่ไม่ควรถามนะสารวัตรอย่าโกรธเขาเลยเขาก็ขอโทษขอโพยกันไปสารวัตรเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นช่วยเล่าเขาฟังหน่อยได้ไหมว่าเห็นอะไรบ้างทูบเลยบอกว่าเขาเห็นผีตัวนึงกำลังจับหัวเด็กคนนั้นทุบกับกระจกอยู่เขาทนเห็นไม่ได้ก็เลยเข้าไปช่วยมันเลยบีบคอเขาแต่เขาคิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกเกิดแน่ๆสิงหาไม่เข้าใจสิ่งที่ทูบพูดเพราะตอนนี้เสียงทูบคือแหบมากๆเขาเลยถามว่าค่อยๆพูดจะเกิดอะไรขึ้นนะทูบเลยบอกว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกมันกำลังจะทำพิธีขึ้นอีกสิงหาพอได้ยินประโยคนี้เขาคืออึ้งไปเลยไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกแต่เขาก็บอกกับทูบว่าค่อยๆใจเย็นๆไม่ต้องพูดอะไรแล้วให้หายดีกว่านี้ก่อนเราค่อยมาคุยกันเขาก็ปลอบทูบแล้วก็ให้ทูบพักอยู่ในห้องนี้ส่วนตัวเขาก็ออกมาจัดการเรื่องทั้งหมดนะคะเขาก็ไปนั่งคุยกับเชที่ห้องรับรองและตอนนี้เขาก็โทรตามคิงเรียบร้อยแล้วคือตอนนี้คิงกำลังลงพื้นที่อยู่ไปสอบสวนคนที่อยู่ตามละแวกบ้านคนตายเขารีบโทรหาคิงให้มาที่นี่ด่วนส่วนเชก็โทรหาดารินให้รีบมาที่นี่เหมือนกันระหว่างที่เชกำลังคุยกับดารินอยู่ดารินก็ตอบรับอย่างดีแต่สักพักหนึ่งเสียงก็เงียบไปเขาตกใจมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับดารินสิงหาผู้เห็นว่าเชเอาแต่ถามดารินว่าดารินอยู่ไหนเป็นยังไงบ้างเขาก็รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเลยถามเชว่าตอนนี้ดารินอยู่ไหนเชบอกไปว่าดารินอยู่วัดเขาก็ถามไปว่าวัดไหนบอกมาในนี้ว่าวัดไหนเชเลยบอกชื่อวัดไป และวัดนั้นก็เป็นวัดเดียวกับที่พวกเขาไปลงพื้นที่ ในเรื่องนี้มันจะมีแค่วัดเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีวัดอื่นเลย ที่ดารินไปพรมน้ำมนต์กับเจ้าอาวาสหรือว่าตอนที่ทูปกับสิงหาไปที่กุฏิของเจ้าอาวาสมันเป็นวัดเดียวกันทั้งหมดนะคะ สิงหาพอรู้ว่าเป็นวัดนี้ เขาเริ่มรู้สึกถึงอาการไม่ดี เขาก็เลยโทรหาคิง ให้คิงมาที่นี่โดยด่วน แต่ก่อนจะมาให้ไปหาดารินก่อน ไปหาดารินให้เร็วที่สุด แต่เขาก็ส่ง location ไปให้กับคิงนะคะ และระหว่างที่เขารอสองคนนั้นมา เขาก็พูดคุยถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สักพักหนึ่งคิงก็พาดารินมาที่สอนอนะคะ ระหว่างทางที่มาดารินไม่พูดกับเขาเลย ตอนนี้สภาพดารินคือไม่พูดไม่จากับใครเลย สิงหาเขาคอยถามอยู่เสมอว่าตอนนี้ดารินเป็นยังไงบ้าง โอเคไหมเจอดารินหรือเปล่า แต่คิงก็ตอบไปแค่ว่าไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่า แต่ถ้าไม่พูดไม่จาอะไรเรียกว่าโอเคไหม ตอนนี้สิงหากับเชคือเป็นห่วงดารินมากๆกลัวว่าดารินจะเป็นอะไรไป และหลังจากที่ทุกคนมาถึงสอนอแล้วก็เข้ามาที่ห้องรับรอง ดารินพอเห็นเชกับสิงหาก็พุ่งเข้าไปกอดสองคนนี้เลย เอาแต่ร้องไห้บอกว่ากลัวกูกลัวมาก กูนึกว่ากูจะไม่ได้กลับมาแล้ว กูจะตายไหม เขาก็แต่พูดคำนี้ สิงหาก็ตกใจเหมือนกันที่ดารินเอาแต่พูดคำนี้ เขาเลยให้ดารินใจเย็นๆขึ้น แล้วก็เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดารินก็เล่าให้ฟังว่าก่อนที่เขาจะไปวัดเขาฝันว่าผีจะมาเอาตัวเขาไป และผีก็เอาแต่พูดว่าวันพุธวันพุธเขาจะตายไหม เขาจะเป็นเหยื่อรายต่อไปหรือเปล่า และเขาก็ยังเล่าเรื่องที่เขาเจอที่วัดอีก คือที่เขามีอาการช็อกแบบนี้เพราะว่าเขาดันไปเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นมา เขาเห็นเจ้าอาวาสกำลังทำศพหมาอยู่ ซึ่งเขาไม่แน่ใจว่าหมาตายเพราะฝีมือใคร แต่ภาพที่เขาเห็นก็คือเจ้าอาวาสกำลังฝังศพสุนัขอยู่ มีสุนัขและแมวหลายตัวมากๆ แล้วก็ได้ยินเสียงเจ้าอาวาสพูดว่าตายอีกแล้วเหรอ ตายอีกแล้ว แต่สีหน้าไม่ได้มีสีหน้าเศร้าสร้อยเลย สีหน้าเป็นสีหน้าสะใจมากๆ และเขาก็ถ่ายคลิปมาด้วยนะคะ ก็เปิดคลิปให้สิงหาและเชดู คิงก็ดูไปด้วยนะคะ และดารินก็ยังพูดขึ้นอีกว่า เขาคิดว่าเจ้าอาวาสมีสิทธิ์ที่จะเป็นฆาตกร เพราะเขาเคยได้ยินมาว่าการเซ่นไหว้บูชายัญเนี่ยมันต้องมีซากสัตว์แล้วก็ซากศพเน่าๆ นี่อาจจะเป็นการบูชายัญอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ซึ่งตอนนี้สิงหาก็พอจะปฏิบัติต่อได้แล้ว คือก่อนหน้านี้ทูปก็บอกเขาว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ตอนแรกเขาก็งงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกได้ไง ในเมื่อเหตุการณ์จะเกิดทุกๆ5ปี แต่ตอนนี้ยังไม่ถึง5ปีเลยนะจะเกิดขึ้นอีกหรอ แต่ทูปบอกกับเขาตอนนั้นว่า ตอนนี้อาคมเสื่อมแล้ว เขาคิดว่าผู้ร้ายต้องทำขึ้นอีก สิงหาก็เลยพอจะเข้าใจว่าสิ่งที่ทูปพูดกับสิ่งที่ดารินกำลังพูด มันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เขาก็พยายามบอกให้ดารินใจเย็นๆเดี๋ยวเขาจะจัดการเองและไม่ต้องกลัว ถ้ากลัวก็อยู่กับเช แล้วก็ไม่ต้องกลับบ้านแล้ว อยู่ใกล้ๆกันไว้ และดารินก็ตอบกลับไปว่าแล้วจะทำยังไงล่ะ อยู่ที่นี่เขาก็โดนหลอก ไอเชก็โดนหลอก ทุกคนก็โดนหลอก จะเอายังไงดี ตอนนี้มีตำรวจหลายนายมากๆที่ป่วยแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ สิงหาเลยบอกว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเขาจะจัดการเอง เขาก็สั่งงานให้คิงไปทำต่อนะคะ สั่งงานเช สั่งงานดาริน เขาให้ดารินเข้ามาช่วยเช แต่ดารินก็ยังกลัวอยู่ดารินก็เลยบอกว่าโอเคเขารู้แล้วว่าจะทำยังไงดีเขาก็รีบวิ่งออกไปแล้วก็วิ่งกลับเข้ามาหอบข้าวหอบของมาเต็มโต๊ะเลยและของที่เขาหอบมาเป็นเครื่องรางของขลังทั้งนั้นเลยมีทั้งพระพุทธรูปมียันมีพระห้อยมีสารพัดจะมีเลยเขากำลังบอกว่านี่แหละนี่แหละจะช่วยเราได้ทั้ง3คนก็ถอนหายใจมาพร้อมกันเลยแต่สักพักหนึ่งทูบก็เดินเข้ามานะคะสิงหารีบพูดเลยว่าจะมาทำไมไปพักผ่อนสิยังไม่หายดีไม่ใช่เหรอแต่ทูบบอกว่าเขานอนไม่หลับเขาไม่มีกระจิตกระใจจะนอนพักเขาอยากจะมาช่วยมากกว่าดารินพอเห็นทูบก็รีบเข้าไปหาทูบถามทูบว่านี่มาก็ดีแล้วมาช่วยพี่หน่อยเครื่องรางของขลังที่พี่เอามาใช้ได้หรือเปล่าคุ้มครองผีได้ไหมเห็นผีไหมเขาพยายามจะถามทูบแต่ทูบก็ก้มหน้าตอบดารินเบาๆว่าเขาไม่รู้หรอกถ้าเขารู้เขาคงไม่โดนผีหลอกหรอกสิงหาก็หัวเราะออกมาเลยนะคะคือมันก็จริงอย่างที่ทูบพูดตอนนี้ทูบยังโดนหลอกอยู่เลยสิงหาก็เดินเข้าไปหาดารินพูดปลอบดารินว่าไม่ต้องกลัวหรอกนะกลัวพระมาให้แล้วแล้วมึงก็อยู่ใกล้ๆไอเชไว้ไอเชมันดวงแข็งอย่าอยู่คนเดียวก็พอดารินก็ได้แต่ทำหน้าเศร้าเขากำลังจะจูงมือทูบออกไปเขากะว่าจะไปส่งทูบไว้ที่บ้านให้ทูบไปพักผ่อนแต่แล้วคิงก็จับข้อมือเขาไว้ก่อนคือตอนนี้เชกับดารินไปที่ห้องชันสูตรแล้วนะคะเหลือแค่3คนที่ยังอยู่ในห้องนี้ก็คือคิงสิงหาและก็ทูบนะคะก่อนที่สิงหากับทูบจะเดินออกไปคิงพูดขึ้นว่าอย่าเพิ่งไปกูมีเรื่องจะคุยกับมึงสิงหาก็เลยบอกว่ามีอะไรก็พูดมาแต่คิงบอกว่าอยากคุยกัน2คนมากกว่าตอนแรกทูบจะเดินออกไปไม่อยากให้2คนนี้อึดอัดแต่สิงหาไม่ยอมนะคะบอกให้ทูบว่าไม่ต้องไปไหนอยู่นี่แหละมีอะไรก็พูดมาคิงเลยบอกไปว่าไม่มีแล้วแต่ว่าถ้าคืนนี้มึงไม่ไปหากูรอรับสายผู้บังคับบัญชาได้เลยและเขาก็เดินออกไปนะคะตอนนี้สิงหาโมโหมากเมื่อไหร่คิงจะเลิกจองล้างจองผลาญเขาสักทีต้องการอะไรกันแน่